สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Healthy Gamer Podcast Podcast ที่รวบรวมทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับปัญหาการติดเกม และการเล่นเกมอย่างสร้างสรรค์ เกมสมดุลชีวิตสมดุลนะคะ สำหรับใน episode ที่ สามสิบห้า นี้ แอดมินก็มาในหัวข้อ ชวนลูกตั้งคำถามกับสื่อเกมและ อีสปอร์ต ค่ะ ก่อนอื่นแอดมินก็ขอพูดถึงเรื่องของการสื่อสารก่อนนะคะ อริสโตเติลนักปราชญ์ของกรีกนะคะ ได้กล่าวไว้ว่า มนุษย์เป็นสัตว์สังคมค่ะ มนุษย์โดยสภาพธรรมชาติจะต้องมีชีวิตอยู่ร่วมกันกับบุคคลอื่นๆ ติดต่อสื่อสาร สัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่อย่างอิสระตามลำพังคนเดียวได้นะคะ สังคมจึงเกิดขึ้นค่ะ และในสังคมนั้นๆ เวลาที่มีการรวมกลุ่มกันของมนุษย์นะคะ ก็จะต้องมีการสื่อสารระหว่างกันค่ะ การสื่อสารเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ มนุษย์จำเป็นจะต้องติดต่อสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลา ทำให้เกิดความรู้และโลกทัศน์ที่กว้างขวางขึ้น นอกจากนี้การสื่อสารยังเป็นกระบวนการที่ทำให้สังคมเจริญก้าวหน้า ทำให้คนเราเนี่ยสามารถที่จะสืบทอดพัฒนาเรียนรู้ และรับรู้วัฒนธรรมของตนเอง แล้วก็สังคมได้นะคะ ทั้งยังเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาประเทศ สร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าแก่ชุมชน และสังคมในทุกๆด้านเลยค่ะ องค์ประกอบของการสื่อสารนะคะ จะมีอยู่ สี่ อย่างหลักๆด้วยกันค่ะ อย่างแรกก็คือผู้ส่งสาร คือคนที่ต้องการสื่อข้อความหรือว่าเนื้อหาบางอย่างไปยังบุคคลอื่นนะคะ อย่างที่สองก็คือสารหรือว่าเนื้อหา เป็นเรื่องราวที่มีความหมายที่มนุษย์เราเนี่ยสร้างขึ้น เป็นสิ่งที่กระตุ้นเราให้คนที่ได้รับเนื้อหาหรือว่าได้รับรู้เรื่องราวนั้นๆนะคะ รับรู้แล้วก็มีปฏิกิริยาตอบสนองค่ะ อย่างที่สามก็คือสื่อหรือว่าช่องทางการสื่อสารนะคะ คือสิ่งที่ผู้ส่งสารเนี่ยใช้ในการสื่อสารค่ะ เป็นเหมือนกับตัวกลางที่ช่วยในการถ่ายทอดเรื่องราว ข่าวสาร ความรู้เหตุการณ์ แนวคิด สถานการณ์ต่างๆนะคะ ที่ผู้ส่งสารเนี่ยต้องการสื่อไปยังผู้รับสารค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น โพสต์ต่างๆในสื่อโซเชียลต่างๆ คลิปวิดีโอในช่องทางออนไลน์ หรือว่าสื่อวิทยุและโทรทัศน์เป็นต้นค่ะ อย่างที่สี่นะคะ ก็คือผู้รับสาร เป็นบุคคลหรือว่ากลุ่มบุคคลที่ได้รับรู้เรื่องราวข่าวสารจากผู้ส่งสาร ซึ่งพอได้รับรู้แล้วเนี่ยผู้รับสารนะคะ ก็อาจจะมีปฏิกิริยา มีการตอบกลับผู้ส่งสาร หรือว่าเกิดการกระทำอะไรบางอย่างตามแต่วัตถุประสงค์ที่ผู้ส่งสารเนี่ยได้สื่อออกมาให้ผู้รับสารได้รับรู้นะคะ สื่อต่างๆเนี่ยมีอิทธิพลต่อการรับรู้ ความเข้าใจ ความรู้สึก แล้วก็การให้คุณค่ากับสิ่งต่างๆของคนเรานะคะ สื่อเนี่ยเป็นได้ทั้งตัวสะท้อนสังคม แล้วก็เป็นตัวที่ชี้นำสังคมได้เช่นกันค่ะดังนั้นจึงมีคำกล่าวว่า สื่อดีค่ะ คือคบเพลิงแห่งปัญญา สร้างสังคมอุดมปัญญานะคะ แล้วก็สื่อร้ายเนี่ยจะสร้างความแตกแยกล้มเหลว แล้วก็จองจำประชาชนให้ติดอยู่กับอวิชชาค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราได้รับสื่ออะไรก็ตามแต่นะคะ ก่อนที่จะเชื่อก็อยากจะให้ลองตั้งคำถามกับมันก่อนค่ะ และในสำหรับ episode นี้นะคะ ถึงแม้ว่าชื่อ episode เนี่ยจะบอกว่าชวนลูกตั้งคำถามกับสื่อเกมและ อีสปอร์ต ค่ะ แต่จริงๆเนี่ยแอดมินก็อยากจะชวนให้ทุกคนตั้งคำถามเสมอนะคะ กับสื่อในทุกๆประเภทค่ะ แอดมินขอโยงเข้าเรื่องเกมแล้วก็ อีสปอร์ต กันสักหน่อยนะคะ การแข่งขันเกมเพื่อชิงเงินรางวัลหรือว่าที่เรียกกันว่า อีสปอร์ต เนี่ยค่ะ หมายถึงเกมการแข่งขันที่มีกฎกติกาอย่างชัดเจน กระทำผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีการเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ อาศัยทักษะการคิดเพื่อมุ่งสู่ชัยชนะ แล้วก็ได้รับเงินรางวัลเป็นสิ่งตอบแทนค่ะ อีสปอร์ต เนี่ยเป็นการพัฒนาต่อยอดจากการเล่นเกมออนไลน์ธรรมดามาเป็นการเล่นเกมเพื่อแข่งขันหาผู้ชนะอย่างเป็นทางการค่ะตั้งแต่ที่ อีสปอร์ต นะคะ ได้รับการรับรองให้เป็นกีฬาอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย อีสปอร์ต ในไทยก็เติบโตอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ก็ได้มีประกาศคณะกรรมการกีฬาอาชีพในราชกิจจานุเบกษา สรุปให้เพิ่มชนิดกีฬา อีสปอร์ต เป็นกีฬาอาชีพนะคะ ชี้ให้เห็นว่า อีสปอร์ต เนี่ยได้พัฒนากลายเป็นการเล่นเกมที่มีความจริงจัง แล้วก็เป็นอาชีพ ซึ่งมีมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลเลยค่ะ แต่แม้ว่า อีสปอร์ต จะกลายเป็นกีฬาแล้วก็อาชีพนะคะ แต่ อีสปอร์ต ก็นับว่าเป็นความท้าทายต่อสุขภาวะของเด็กค่ะ เนื่องจากเด็กๆเนี่ยอาจจะใช้เวลาที่มากเกินความจำเป็นไปกับการเล่นเกม โดยที่ไม่รู้เท่าทันว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อตนเองนะคะ มีสื่อค่ะที่ฉายภาพความสำเร็จที่ดูสวยหรูของเหล่านักกีฬาที่ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงแล้วก็เงินทองนะคะอาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยใฝ่ฝันที่จะเข้าสู่เส้นทางอาชีพนี้บ้างค่ะ แต่การที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะว่าเป็นอาชีพที่มีการแข่งขันสูง นอกจากนี้เนี่ยเด็กที่ใช้เวลากับการเล่นเกมหรือว่า อีสปอร์ต มากจนเกินพอดีค่ะ จนกระทั่งสูญเสียหน้าที่ความรับผิดชอบหลักของตัวเองเนี่ย เด็กกลุ่มนี้นะคะ ก็คือเด็กติดเกมนั่นเองค่ะ การรู้เท่าทันสื่อนะคะ เป็นแนวคิดหนึ่งในการที่จะสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีจากผลกระทบจากการใช้สื่อในรูปแบบต่างๆค่ะ แล้วก็ถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการส่งเสริมให้มีการบริโภคสื่ออย่างชาญฉลาด ไม่ตกเป็นเหยื่อหรือว่าได้รับผลกระทบทางลบจากการใช้สื่อนะคะ การส่งเสริมให้เด็กๆเนี่ยมีความรู้เท่าทันสื่อเกมแล้วก็ อีสปอร์ต จึงมีความสำคัญค่ะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยมีความเข้าใจข้อเท็จจริงระมัดระวังการโฆษณาแฝง แล้วก็ค่านิยมที่ไม่เหมาะสมนะคะ มีมุมมองต่อเกมและ อีสปอร์ต อย่างรอบด้าน ซึ่งจะช่วยให้เด็กๆสามารถที่จะเล่นเกมได้อย่างสร้างสรรค์ ให้เกมเป็นส่วนที่ดีในชีวิต และลดผลกระทบทางลบที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ การรู้เท่าทันสื่อค่ะ ก็คือการที่เราเนี่ยไม่หลงเชื่อเนื้อหาที่ได้อ่าน ได้ยิน ได้ฟัง แต่ว่าสามารถที่จะคิดวิเคราะห์สงสัย แล้วก็รู้จักตั้งคำถามว่าสิ่งนั้นจริงหรือเปล่าใครเป็นคนให้ข้อมูล เขาต้องการที่จะสื่ออะไร หรือว่ามีจุดมุ่งหมาย จุดประสงค์อะไรแอบแฝงหรือเปล่านะคะ องค์ประกอบของการรู้เท่าทันสื่อนะคะ มีอยู่ ห้า อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกก็คือการเปิดรับสื่อ เวลาที่เรารับสื่อด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ ก็จะทำให้เกิดการปรุงแต่งเกิดอารมณ์ต่างๆตามมาค่ะ สิ่งสำคัญคือต้องแยกความคิดแล้วก็อารมณ์ออกจากกันนะคะ และความคิดเนี่ยจะทำให้เรารับรู้ความจริงว่าอะไรเป็นสิ่งที่สื่อสร้างขึ้นค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือการวิเคราะห์สื่อค่ะ โดยเป็นการวิเคราะห์แยกแยะองค์ประกอบในการนำเสนอของสื่อนะคะ ว่าสื่อนั้นเนี่ยมีวัตถุประสงค์สื่อเพื่ออะไร สิ่งที่สื่อออกมาเนี่ยเป็นทัศนคติของคนที่นำเสนอหรือว่าเป็นข้อเท็จจริงนะคะ ต่อมาองค์ประกอบที่สามก็คือการเข้าใจสื่อค่ะ คือการตีความสื่อหลังจากที่เปิดรับสื่อไปแล้ว เพื่อทำความเข้าใจในสิ่งที่สื่อนำเสนอนะคะ ซึ่งผู้รับสารแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความเข้าใจสื่อได้ไม่เหมือนกันค่ะ อาจจะตีความกันไปคนละแบบขึ้นอยู่กับประสบการณ์ พื้นฐานการศึกษา คุณสมบัติในการเรียนรู้ตลอดจนการรับรู้ข้อมูลของแต่ละคนนะคะ ที่ไม่เท่ากันมาก่อนค่ะ ต่อมาอย่างที่สี่คือการประเมินค่าค่ะ หลังจากที่วิเคราะห์แล้วก็ทำความเข้าใจสื่อแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะประเมินค่าสิ่งที่สื่อนำเสนอค่ะ ว่ามีคุณภาพแล้วก็มีคุณค่ามากน้อยแค่ไหนนะคะ และองค์ประกอบของการรู้เท่าทันสื่ออันสุดท้ายอันที่ห้านะคะ ก็คือการใช้สื่อให้เกิดประโยชน์นั่นเองค่ะ คือการที่เราเนี่ยนำสิ่งที่วิเคราะห์นะคะ ไปใช้ประโยชน์ เลือกรับสื่อเป็นค่ะ สามารถที่จะส่งสารต่อได้ แล้วก็มีปฏิกิริยาตอบกลับสื่อได้อย่างเหมาะสมนะคะ และนั่นก็คือองค์ประกอบของการรู้เท่าทันสื่อค่ะ นอกจากสื่อเกมและ อีสปอร์ต แล้วนะคะ เด็กๆเนี่ยก็ควรที่จะมีความรู้เท่าทันสื่อทุกประเภทที่เด็กๆได้รับค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยโลกของเรานะคะ เป็นโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารมากมาย การรู้เท่าทันสื่อเนี่ยนะเป็นภูมิคุ้มกันที่ทุกคนควรมี เพื่อที่จะสามารถที่จะตรวจสอบ คิดวิเคราะห์ แยกแยะ ข้อมูลที่มีท่วมท้นบนโลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างเหมาะสมนะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองค่ะ สามารถที่จะชวนลูกหลานนะคะ ตั้งคำถามเกี่ยวกับสื่อต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการคิด วิเคราะห์ และแยกแยะข้อมูลข่าวสารได้ดังนี้ค่ะ อย่างแรกก็คือการชวนคิดว่าสื่อนี้ใครเป็นคนทำค่ะ คนที่ทำสื่อออกมาอาจจะมีทัศนคติส่วนตัว อันมาจากเหตุผลบริบท แล้วก็ภูมิหลังที่แตกต่างกันนะคะ อย่างที่สองคือการชวนคิดว่าสื่อนี้ที่เราเห็นเนี่ยถูกนำเสนอด้วยวิธีการใดค่ะ มีการใช้เทคนิคหรือว่ากลยุทธ์อะไรมาดึงความสนใจของผู้คนนะคะ แล้วก็รูปแบบการเผยแพร่เนี่ยย่อมบ่งบอกค่ะถึงความน่าเชื่อถือ อย่างที่สามนะคะก็คือการชวนคิดค่ะว่าสื่อนี้เนี่ยคนเราจะสามารถที่จะรับรู้แบบไหนได้บ้างค่ะ เพราะอะไรนะคะ อย่างที่สี่ก็คือการตั้งคำถามว่าสื่อนี้เนี่ยนำเสนออะไร มันจะมีอะไรไหมที่ไม่ได้ถูกนำเสนอบ้างค่ะ สุดท้ายนะคะ อย่างที่ห้าคือการชวนคิดค่ะว่าสื่อนี้ที่เราได้รับรู้เนี่ยคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะหวังผลอะไรนะคะ เช่น อาจจะเพื่อให้ข้อมูล สร้างความบันเทิง โน้มน้าวให้เชื่อ หรือว่าอาจจะมีหลากหลายวัตถุประสงค์ก็เป็นไปได้นะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าแอดมินพูดแล้วงงๆ หรือว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกคนสามารถที่จะคอมเมนต์ความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันไว้ได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Healthy Gamer เกมสมดุลชีวิตสมดุลกันด้วยนะคะ สุดท้ายอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ